อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันนี้วันหยุดจ้า พ่อใหญ่กับยายพากันไถนา ไถนาไว้ปลูกผักจ้ะ เตรียมดินไว้ปลูกผักปีหน้า <laughs> เปลี่ยนกันเฮ็ดจ้ะ
Ist gar nicht tief genug.
เครื่องไถนา สิปลูกผักเตรียมไอ้เตรียมสวนในปีหน้านะคะ จะปลูกผักหมดเนี่ยค่ะ ปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกมันฝรั่งนะจ๊ะ เครื่องไถนาหน่อย พามาเบิ่งสวนผักก่อนที่สิหนาวเนาะจ้ะ อันนี้ผักอันเคลคล้ายๆผักอันคะน้าบ้านเฮาเนาะจ้ะ ไว้ผัดก็ได้เนาะ เห็นเขาเจ้าผัดกินอยู่ อันนี้สิเป็นอันโรเซนโคลติจ้ะ สิเป็นหัวผักกาดเนาะ กับหัวผัก หัวกะหล่ำน้อยไหมจ้ะ คล้ายๆกะหล่ำแหละ เอามาลวกกินกับแจ่วก็แซ่บจ้ะ เนี่ยค่ะ มีอยู่สอง สี่ ห้า หกต้นนะคะ มีอยู่หกต้นเนี่ย ต้นอันขึ้นนี่แหละค่ะ เป็นหัวเต็มต้นเลยจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะ กะหล่ำน้อย กะหล่ำดอกละคำนะคะ อันนี้ผักแพวกำลังใหญ่จ้ะ แล้วจะเดี๋ยวก็หนาว บ่รู้ว่าสิตายบ่ อันนี้สลัด สลัดก็กำลังงามนะคะ ผักที่เหลือนะจ๊ะ อันฝั่งนี่กะ <laughs> เลือกหมดแล้วจ้ะ นะคะ อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง ปีหน้าสิเอาลงดินนะจ๊ะ เอาลงอันแปลงผักใหญ่ๆนะคะ ก็มีอีหยังหลายจ้ะ เพราะว่าอันมันหนาวแล้วเนาะ ก็เลือกหมดแล้ว ผักอันนั้นเอาคลุมไว้จ้ะ เอาแนวคลุมไว้ บ่ให้มันนั่นเหี่ยว มันหนาว อย่ามันเหี่ยวมันหยังนะคะ อย่ามันตาย ฝั่งนี้ก็สิเป็นสลัด อันนี้แพรเราสลัดหน้าหนาวมาปลูกไว้ เนี่ยค่ะ ต้นน้อยๆ จะเกาะจะแกะแล้วมาปลูกไว้ของเรา เนี่ยค่ะ ละ นี่แหละค่ะ สวน ปี 2020 ของปีนี้เนาะค่ะ ปีหน้าก็สิพูน พูน ยายพรวนดิน รถไถหน่อย สิปลูกไอ้สตรอเบอรี่ มันฝรั่งค่ะ หม่องหั้นเนาะ หม่องที่อันไถนะจ๊ะ โอเคจ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ้า หวัดดีจ้า